Forse adesso,
โอกาสสมโภชพระตรีเอกภาพ
in silenzio, ognuno di noi
สมเด็จพระสันตะปาปาฟ
e tutti insieme facciamo il segno della croce su di noi.
รังซิสทรงแบ่งปันเรื่องเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนที่ทำให้เราสัมผัสได้ถึงอ้อมกอดของพระเจ้า เที่ยงวันสมโภชพระตรีเอกภาพอาทิตย์ที่ สี่ มิถุนายน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร วันนี้พระองค์ทรงมอบความมั่นใจให้กับบรรดาคริสตชนว่า เครื่องหมายสำคัญมหากางเขนเตือนใจเราว่า พระเจ้าทรงรักเรามากสักเพียงใด และมันก็ยังทำให้เราสัมผัสได้ถึงอ้อมกอดอันแนบแน่นของพระองค์ นอกจากนี้พระสันตะปาปายังทรงกระตุ้นคริสตชนให้ถามตัวเองว่า พวกเขาได้เป็นประจักษ์พยานถึงพระเจ้าด้วยการแสดงออกซึ่งความรักทั้งในชีวิตและในหมู่คณะของพวกเขาบ้างหรือเปล่า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
ก่อนทรงนำสวดสมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มแบ่งปันบทสนทนา
Oggi, solennità della Santissima Trinità,
ของพระเยซูเจ้ากับนิโคเดมัสพระองค์ตรัส ว่า
il Vangelo è tratto dal dialogo
นิโคเดมัส เป็นสมาชิกคนหนึ่งของสภาแซนเฮดริน
con, di Gesù con Nicodemo.
ผู้หลงไหลในธรรมล้ำลึก
Nicodemo era un membro del Sinedrio,
ของพระเจ้า เขารู้ว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นอาจารย์ที่มาจาก
appassionato del mistero di Dio.
พระเจ้าจึงดอดไปเฝ้าพระองค์ตอนกลางคืน
Riconosce in Gesù maestro divino e di nascosto
พระเยซูเจ้าทรงรับ
alla notte va a parlare con lui.
ฟังเขาเพราะทรงเข้าพระทัยดีว่าเขาคือบุรุษผู้ชอบค้นหา
Gesù lo ascolta, capisce che è un uomo in ricerca
และดัง นั้นอันดับแรกเลยที่พระเยซูเจ้าทรงทำให้เขาประหลาด
e allora prima lo stupisce, rispondendogli che per entrare nel regno di Dio
ใจก็คือคำตอบของพระองค์ที่ว่า
bisogna rinascere. Poi gli svela il cuore del mistero
การจะ เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเจ้าได้ นั้น
dicendo che Dio ha amato così tanto l'umanità
เราจะต้อง เกิดใหม่ แล้วพระองค์ก็ทรงเผยให้เขาเห็นแก่นแท้ของธรรมล้ำลึกนี้ว่า
da mandare il suo figlio nel mondo. Gesù dunque, il figlio,
พระเจ้าทรง รักมนุษย์มากจนถึงกับ
ci parla del Padre
ส่งพระบุตรของพระองค์มาในโลก
e del suo amore immenso.
และ นี่แหละที่พระเยซูเจ้าองค์พระบุตรตรัสถึงพระบิดาและ
Padre e figlio. È un'immagine familiare
ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์
che, ci pensiamo, scardina il nostro immaginario su Dio. La parola stessa Dio, infatti,
จาก นั้นพระองค์ตรัสอธิบายต่อไปว่า
ci suggerisce una realtà singolare,
พระบิดาและพระบุตรคือภาพลักษณ์ที่เราคุ้นเคยกันดี
maestosa, distante,
ซึ่งหากลองคิดดู
mentre sentir parlare di un padre e di un figlio
ให้ดีแล้ว มันเป็นการทำให้ภาพลักษณ์ที่เรามีต่อพระเจ้าดูยุ่งเหยิงไปหมด
ci riporta a casa. Sì, possiamo pensare Dio così,
แท้จริงแล้วคำว่าพระเจ้า
attraverso l'immagine di una famiglia riunita a tavola,
จะทำให้เรานึกถึงสภาพที่แท้จริงของพระแต่เพียงผู้เดียว
dove si condivide la vita.
ที่ทั้งสูงส่งและอยู่
Del resto, quella della mensa
ห่างไกล
che allo stesso tempo è un altare,
แต่ พอเราพูดถึงพระบิดาและพระบุตรแล้ว
è un simbolo con cui certe icone
มันก็ ทำให้เรานึกถึงคำว่าบ้าน
raffigurano la Trinità.
ใช่แล้ว
È un'immagine che ci parla di un Dio comunione,
เราต้อง นึกถึงพระเจ้า กันแบบนี้ โดยผ่านภาพของ ครอบครัวที่มารวมตัวกันอยู่รอบๆโต๊ะที่ซึ่งมีการใช้ชีวิต
Padre, Figlio, Spirito Santo. Comunione.
ร่วมกัน
Ma non è solo un'immagine, è realtà.
นอกจากนี้โต๊ะซึ่งเป็นเหมือนกับแท่นบูชาก็เป็นสัญลักษณ์ที่ร่วมกันกับภาพ
È realtà perché lo Spirito Santo, lo Spirito che il Padre mediante Gesù ha infuso nei nostri cuori,
บางภาพพรรณนา ถึงองค์พระตรีเอกภาพ
ci fa gustare,
มันคือภาพที่สื่อถึง
ci fa assaporare la presenza di Dio.
พระเจ้าหนึ่งเดียวคือพระบิดา พระบุตร
La presenza di Dio sempre vicina,
และพระจิตทรงมีส่วนร่วมกัน
compassionevole e tenera. Lo Spirito fa con noi
ต่อมาพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกต ว่า
come Gesù con Nicodemo,
แต่มันก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพเท่านั้นหากแต่มันคือสภาพของความ
ci introduce nel mistero della nuova nascita, la nascita della fede, della vita cristiana,
เป็นจริง มันคือความเป็น จริงเพราะพระจิตทำให้เราได้ลิ้มรส
ci svela il cuore del Padre
การสถิตอยู่ของพระเจ้า
e ci rende partecipi della vita stessa di Dio.
พ ระจิตจะทรงปฏิบัติต่อเราเหมือนอย่างที่พระเยซูเจ้า ทรงปฏิบัติต่อนิโคเด
L'invito che ci rivolge, potremmo dire, è quello di stare a tavola con Dio per condividere il suo amore.
มัส คือ พระองค์จะทรงแนะนำ เราให้รู้จักธรรมล้ำลึกของการเกิดใหม่ของ ความเชื่อและการเกิดใหม่ของ
Questa sarebbe l'immagine.
ชีวิตคริสต
Questo è ciò che succede in ogni messa,
ชน พระองค์จะทรงเผยให้เราเห็นถึงพระหทัยของพระบิดา
all'altare della messa eucaristica, dove Gesù si offre al Padre
และพระองค์จะ ทรงทำให้เราเป็นผู้มีส่วนร่วมในพระชน
e si offre per noi.
ชีพของพระเจ้า
Eh sì, è così, fratelli e sorelle. Il nostro Dio è comunione di amore
อาจกล่าวได้ว่าคำเชื้อ เชิญที่พระองค์
e così ce lo ha rivelato Gesù.
ทรงส่งมา ถึงเรานั้น คือการเชื้อ
E sapete come possiamo fare a ricordarlo?
เชิญให้นั่งร่วมโต๊ะกับพระเจ้าเพื่อมีส่วนร่วมในความรัก
Con il gesto più semplice che abbiamo imparato da bambini,
ของพระองค์ ใช่แล้วพี่ น้องชายหญิงทั้งหลาย
il segno della croce
พระเจ้าของเราทรงเป็นองค์แห่งการมีส่วน
o il segno della croce. Con il gesto più semplice,
ร่วมในความรัก และนี่ ก็คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงเผยแสดงองค์ต่อ
il se, con questo segno della croce, tracciando la croce sul nostro corpo,
เรา และลูกรู้ไหมว่าเราจะระลึกถึงสิ่งนี้ได้อย่างไร
ci ricordiamo quanto Dio ci ha amato fino a dare
ก็ด้วย การแสดงออกที่เรียบง่ายที่สุดเท่าที่เราเคยเรียน
vita per noi. E ripetiamo in noi stessi che il suo amore ci avvolge completamente dall'alto in basso, da sinistra a destra,
รู้มาตั้งแต่ยัง เป็นเด็ก ก็คือเครื่องหมายสำคัญมหากางเขน และด้วยการวาดรูปไม้กางเขนไปบนร่างกายของ
come un abbraccio
เรา
che non ci abbandona mai.
จึงเป็นการที่เราเตือนใจ ตัวเราเองว่า
E al tempo stesso impegniamo a testimoniare Dio amore
พระเจ้าทรงรักเรามากสักเพียงใด
creando comunione nel suo nome.
และเรา ก็ย้ำเตือนกับตัวเรา เองว่า
Forse adesso,
ความรักของ
in silenzio, ognuno di noi
พระองค์ห่อหุ้มเราไว้ จนมิดชิด
e tutti insieme facciamo il segno della croce sul
จาก บนลงล่างจากซ้ายไปขวาเหมือนดั่งอ้อมกอดที่จะไม่ยอมปล่อยเราไป และในขณะ เดียวกันเราก็มุ่งมั่นที่จะเป็นประจักษ์พยานถึงความรัก
Oggi allora possiamo chiederci, noi testimoniamo Dio amore
ของพระเจ้า สร้าง ความเป็นหนึ่ง
oppure Dio amore è diventato a sua volta
เดียวกันให้เกิดขึ้น ในพระนามของพระองค์
un concetto, qualcosa di già sentito che non smuove e non provoca più la vita? Se Dio amore,
ที่สุดพระองค์ทรง สรุปโดยทรงขอสัตบุรุษให้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า
le nostre comunità lo testimoniano, sanno amare, le nostre comunità sanno amare,
เราได้เป็นประจักษ์พยานถึง ความรักของพระเจ้าบ้างหรือเปล่า
la nostra famiglia sappiamo amare in famiglia,
หรือว่าความรักของพระเจ้ากลับเป็นเพียงแค่แนวคิด
teniamo la porta sempre aperta,
และถ้าพระเจ้าทรงเป็นความรัก
sappiamo accogliere tutti,
หมู่คณะของเราได้เป็นประจักษ์พยานถึงเรื่องนี้บ้างไหม
e sottolineo tutti,
แล้วครอบครัวของ
accogliere come fratelli e sorelle?
เราล่ะ เรารู้จักที่จะรักคนในครอบครัวของเราหรือเปล่า
Offriamo a tutti il cibo del perdono di Dio.
มี ใครได้สูดบรรยากาศของบ้านบ้างไหม
e la gioia evangelica?
พระเจ้าคือความรัก พระเจ้าคือพระ
Si respira aria di casa
บิดาพระบุตรและพระจิต
o assomigliamo più a un ufficio
และพระองค์ทรงมอบพระชนชีพ ของพระองค์เอง
o a un luogo riservato dove entrano solo gli eletti?
เพื่อเรา และดังนั้นจึงขอพระนางมารีโปรด
Dio è amore, Dio è Padre, Figlio e lo Spirito Santo
ทรงช่วยเรา ให้ดำเนินชีวิต ในพระศาสน จักรเสมือน
che ha dato la vita per noi, per questo la croce.
กับเป็นบ้านที่ใครๆก็รักกันอย่างสนิทสนม
Maria ci aiuti a vivere la Chiesa come quella casa
ทั้งนี้ เพื่อพระสิริ รุ่งโรจน์แด่ พระเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระ
in cui si ama in modo familiare
จิต
a gloria di Dio Padre, Figlio e Spirito Santo.